พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ สิบ พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณจามีกุสตัฟสัน บูเรียติยา รัสเซีย ในหัวข้อเรื่อง กระทำความรักให้เป็นรูปธรรม อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สิบห้า ข้อ เจ็ดถึงสิบเอ็ด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอพยพบทที่ สามสิบสาม ข้อ สิบสี่ ฝ่ายพระองค์ตรัสว่า เราเองจะไปกับเจ้า และให้เจ้าได้พัก คุณจามีกุสตัฟสันเป็นพยานว่า
ดิฉันกับเพื่อนมักเดินเล่นในหมู่บ้านในไซบีเรียที่พวกเราอาศัยอยู่เป็นประจำ เพื่ออธิษฐานเผื่อเพื่อนบ้าน และขอคำแนะนำจากพระเจ้าถึงวิธีที่ดีที่สุด ที่จะแสดงความรักต่อพวกเขา วันหนึ่ง ดวงอาทิตย์ตกอย่างรวดเร็ว พวกเราอธิษฐานขอโอกาสที่จะเป็นเสมือนมือขวาของพระเจ้าต่อเพื่อนบ้านของพวกเรา วันรุ่งขึ้น พระเจ้าเริ่มตอบคำอธิษฐานของพวกเรา บรรดาเพื่อนบ้านเริ่มขอความช่วยเหลือจากพวกเรา สิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพื่อนบ้านสูงอายุท่านหนึ่ง ต้องการน้ำมันสำหรับเตาหุงต้ม บ่อน้ำของเพื่อนบ้านอีกแห่งถูกทำลาย และเธออยู่บ้านพร้อมลูกๆทั้งสามคน พวกเราช่วยกันหาน้ำให้เธอ เพื่อนบ้านคนหนึ่งอยู่ในโรงพยาบาล และต้องการผ้าอ้อมสำหรับลูกของเธอ รถของอีกครอบครัวหนึ่งเสีย ดังนั้นดิฉันจึงเสนอให้พวกเขานั่งรถไปกับดิฉัน เรื่องราวแบบเดียวกันยังคงดำเนินต่อไปจนถึงทุกวันนี้ ผู้คนรู้สึกขอบคุณและประหลาดใจที่พวกเราช่วยเหลือพวกเขาอย่างง่ายดาย และพวกเขาเปิดรับเรื่องราวของพระเยซูมากขึ้น เมื่อพวกเขาได้พบกับการกระทำแห่งความรักที่เป็นรูปธรรม ดิฉันขอบคุณพระเจ้าสำหรับวิธีที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของพวกเรา เพื่อที่พวกเราจะสามารถสำแดงพระสิริของพระเจ้าได้ การรับใช้ผู้อื่นเป็นความยินดีมากกว่าเป็นภาระ เพราะการทรงสถิตและการจัดเตรียมอันสมบูรณ์ของพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าจะประทานโอกาสแก่ข้าพเจ้าในการสำแดงความรักกับผู้อื่น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจากข้าพเจ้าในวันนี้ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ และก้าวไปในโลกที่ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่นั้น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ